อัลโหลสวัสดีทุกคนนะอยู่ผมไก่บันเตอร์เย็ดเคมาตาฟักโอเคทุกคนนะวันนี้ผมก็จะมานี่ครับทุกคนซื้อฮิกวาอินว่าเย็ดเคอ้าวหลังจากที่ มันซื้อกันหรือยังวะ หลังจากที่ฮิกวาอินนะได้เซ็นตกลงนะครับผมนะจะมาที่เชลซีนะผมนะในค่าตัว250 บาทนะครับทุยทำไมมันถูกจังพี่มันก็ถูกอย่างนี้แหละ ว่าจะไม่หัวซาฮิกวาอินผมอยู่ไหนนี่ไงโอเคครับผมเราจะซื้อฮิกวาอินเข้ามาเชลซีนะครับผมในราคา 2,060 บาทนะครับทำไมถูกจังพี่ มึงไม่ต้องถามโอเคโอเคนี่ครับผมจะทำการจวดแล้วนะทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครับฮิกวาอินมาแล้วเบอร์9ยัดเคโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเอาทำไมเปิดตัวน้อยจัง ไม่วิ่งนานกว่านี้เหรอโอเคฮะทุกคนนะครับผมได้ซื้อฮิกวาอินมาเป็นที่เรียบร้อยเราจะไปดูทีมเชลซีดีกว่านะว่ามีใครเชลซีกูทำไมอะไรวะ เดี๋ยวฮิกวาอินผมอยู่ไหนโอเคครับฮิกวาอินจะมาเล่นหน้าเป้านะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแผนการเล่น 4-4-2 แล้วกันโอเคผมจะเอาฮิกวาอินคู่กับใครวะ เดี๋ยวผมต้องซื้ออีกแล้วเว้ย อาซาปะวะอาซาดิครับผม หาอาซาดีกว่าอาซาอยู่ไหนวะ นี่ฮะโมโรต้าอะไรวะอาซาผมซื้อแล้วนี่หว่าซื้ออย่างวะ เดี๋ยวฮะโมโรต้าไม่ซื้อเดนอาซาอ้าวผมไม่เห็นอาซาวะ อาซาอยู่ไหนเดนอาซาอยู่ไหนหรือว่าผมซื้อไปแล้ววะ เดี๋ยวพิมพ์ต้องพิมพ์หาครับ นี่ไงอาซาโอเคครับผมนะ เดี๋ยวอาซาผมจะเอาไปเล่นหน้ากันเลยทีเดียวนะสุดจวดจริงๆนะ โอ้มาแบบล่องหนเย็ดเค นี่มันต้องแบบนี้สิเชลซีทุกคนนะครับโอ้โหมาแล้วครับของจวดมาแล้วฮะ วิลเลียน นี่ไงวิลเลียนนี่ไงวิลเลียน โอเค <laughs> เอา โอเควิลเลียนซื้อวิลเลียนสักหน่อยครับก็อยากได้ครับ เอา กองเต้ นี่ฮะ กองเต้ซื้อกองเต้สักหน่อยโอเค นักเตะเต็มเดี๋ยวกูขายทิ้งกันผมจะไปขายใครนักเตะตอนนี้นักเตะผมเต็มมาทุกคนนะฮะแบบ ขายทิ้งอ่ะเย็ดแค่ดิขายทิ้งไปเลย ขายทิ้งไปเลย ไหนล่ะกองเต้ผมอยู่ไหนนี่ฮะกองเต้ครับซื้อกันเลยทีเดียวครับโอ้ไม่มีการเปิดตัวฮะเดี๋ยวผมจะไปจัดแผนการเล่นซีจัดแผนการเล่นแบบอันนี้จะเป็นสูตรลับนะเว้ยกูก็จัดนักเตะแบบมั่วตัวนะครับทุกคนนะฮะไม่ต้องสนใจแล้วเอ้ยพี่จัดมั่วเหนื่อยมันเข้าใจไหมผมเป็นโค้ชนี่อย่ามาเถียงว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ <laughs> โค้ชบ้านพ่อมึงบอกเป็นแบบนี้บักค่าขวกที่ว่าเบ้ยบักภาคทางเยอะโอเคครับผมอาซาผมอยู่ไหนครับ วินเลียนผมเอ้ยวินเลียนไม่วินเลียนมาอยู่นี่เลยวินเลียนโอ้ยกูจัดไปมั่วตัวไปหมดเลยตอนนี้ นะฮะเนี่ยอาซาผมก็อยากให้มันเล่นนะฮะผมโปรต้าไม่เอาหรอกฮะ ชิลูอย่างนี้นะฮะนั่งไปแต่เก้าอี้ไม่ต้องเข้ามันลงสนามหรอกเฮ้ยมันจะไม่หัวซาแล้วนะ พี่นักเตะผมอ่ะมึงดูดินี่อัพไปดิ อัพไปดิ ลูกยิงให้มันจะจวดเลยดิโอ้โหสมคำล่ำลือเลยดิ นะ เอากูไปอัพอันนี้หาสิเตียกติครับไปอัพมือผู้รักษาประตูทำไมเมื่อกี้โอ้ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ โอเคแผนการเล่นเราเกมลุกนะทุกคนนะเกมลุกทำไมลุกครับก็ไม่ชอบนั่งไงครับโอ้ อันนี้นักเตะก็ กองหลังก็เอาค่าพลังต่ำๆมาทุกคนนะผมเน้นฮิโกอินอาซาแค่นี้นะผมกองเต้อย่างเงี้ยกองเต้ปอกบายอย่างเงี้ยพุทเตอร์สุดๆนะทุกคนนะโอเคครับผม พร้อมแล้วนะครับโอ้ยมันจะประตูจังหวะนี้ครับผมเชลซีนะฮะโอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดๆนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะบุกค่าขวดซูนี่ครับ กูไม่รู้ว่ากูตั้งใครเป็น ปิดกัปตันทีมวะโอเคครับเชลซีครับฮิกวาอินอยู่ไหนครับโอ้โหว่าจะไม่หัวซาแล้วนะว่าจะไม่หัวซาแล้วนะนี่ครับฮิกวาอินอาซาครับผมโอ้โหหน้าเป้าครับยืนคู่นะฮะอันนี้ผมเป็นโค้ชเองนะผมจัดอย่างนี้ครับผมนะฮะผมจะโยกนะฮะอาซาขึ้นมายิงแบบกระหน่ำวันไหวนะครับผมนะฮะแล้วก็คู่ฮิโกอินโอเคครับทุกคนเกมเริ่มกันแล้วเราจะบุกจากซ้ายไปขวานะจังหวะนี้ฮิโกอินได้บอลเป็นครั้งแรกครับเพิ่งสัมผัสบอลเป็นครั้งแรกฮะโอ้โหในนามของเชลซีครับผมเชลซีปั๊บปั๊บฮิโกอินบอกว่าอยากจะโชว์ครับโอ้โหนี่ฮะเกมแรกของฮิโกอินครับผมโอ้จังหวะนี้กูยิงอ้าวมึงดูดิมึงดูดิเมื่อกี้มึงเห็นไหมมึงเห็นฮิโกอินได้โชว์กล้ามดากหรือยังว่าจะไม่หัวซาแล้วนะทุกคนโอ้โหฮิโกอินยิงไปนะฮะโอ้ชนคานนะเมื่อกี้ขอยิงไกลโชว์ปั๊บบักคาภาคทางเยาะบักภาคทางเยาะมานี่กองเต้บอกให้อาซาดีกว่าอาซายิงแม่งเลยเย็ดเข้กองเต้บอกกูไม่เย้ง ไม่ใช่อาซาเมียมึงเอ้ยฮิกวาอินผักภาคโอ้โหฮิกวาอินยิงครับทุกคนผมมองเป็นยังไงว่าอาซาวะโอ้โหนี่ฮะโอ้นี่ครับโอ้กองเต้ไม่ยิงครับโอ้โหเนี่ยโอ้ตัดสินใจให้อาซานะทุกคนเอาบักภาคเดี๋ยว นี่ฮะเราต้องดูภาพซ่านะครับเราต้องดูภาพซ่าก่อนนะทุกคนนี่ฮะจังหวะนี้ครับโอ้โหกองเต้ครับเป็นคนที่ใจดีจังหวะนี้เขาจะยิงก็เข้าแต่ตัดสินใจไม่ยิงส่งให้ฮิกัวอินฮิกัวอินตัดสินใจทันทียิงเข้าบักภาค สุดๆนะครับทุกคนปึ๊บปั๊บปั๊บเลยเสียงดูดูปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ ปั๊บดูฮะฮิกัวอินครับดูเด็สุดๆนะลูกนี้สุดๆของเขาแล้วฮะนี่ฮะสุดๆนะฮะนี่ฮะดูหน้าดูตาเขาครับผมเขาคือ ฮิ กัวอินนะครับ นี่ครับโอ้โหนี่ฮะยกมือว่าเป็น จะไปเต้นหมอลำซิ่งนะหน้าตามันเนี่ยภาคทั้ง <laughs> เขาก็หล่อของเขานะครับผมแต่ไม่สู้ผมนะทุกคนดูดูดูโอ้ดูฮะอิโกอินครับสุดๆครับ นี่ฮะเขาวิ่งมาจะเบียดบอลจังหวะนี้เนี่ยเขาได้บอลแบบง่ายดายนะทุกคนนะฮิโกอินถือว่านะฮะเขาเล่นดีมากเลยนะจังหวะนี้ดูท่ายิงครับสุดๆครับโอ้โหมาก็ยิงเลยฮะฮิโกอินเดี๋ยวดูต้องดูเบื้องหลัง นี่ฮะมาก็ยิงเลยครับ มาก็ยิงเลยครับโอ้โหนี่ฮะ โอ้โหมาก็ยิงเลยครับดูดิ ต้องเลื่อนหลังต้องเลื่อนหลังโอเคฮะเดี๋ยวเอาปฏิเตอร์เซฟดีครับโอ้ไปกูจะไปดูอะไรนักหนาวะโอ้โหตื่นเต้นอะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ก็1-0นะฮิโกอินทำได้ครับผมโอ้โหลูกแรกกับเชลซีนะฮะสุดๆครับคนนี้กูเตะออกแม่งเลยวิลเลียนบักโมโหครับผม เอาละฮะลูกทุ่มมาจังหวะนี้ผมก็จะวิ่ง เอาบักภาคจังหวะนี้เขาได้วิ่งไปตัดบอลโอ้โห อัปรูจะปรูโอ้โหกูจะส่งบอลฮิโกอินครับได้บอลจังหวะนี้ครับเลี้ยงออกไปบักภาคนี้มาแย่งได้ยังไงโอ้ผมก็เสียวกกดากซะเหลือเกินกลัวจะโดนสวนนะผมสวนกลับเหรอพี่ไม่ใช่ครับผมสวนตูดครับทุยเอ้ยมึงจะเสียวกกดากทำไมเสียวนั่นแหละมันไม่เสียวได้ไงกกดากสวนตูดอะถ้าสวนกลับกูไม่ได้ว่าอะไรแต่มันสวนตูดนี่ภาคมึงเอ้ยกูเสียวกกดากอาซาเรียบร้อยเอ้ย มันจะไม่หัวซาแล้วนะทุกคนเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้ทะลุช่องไปเลยอีเดนอาซานะครับทุกคนนะฮะยิงไปลูกที่2ให้กับเชลซีแล้วผมฮะลูกแรกจะเป็นฮิโกอินนะผู้ลูกที่2ก็จะเป็น อาซากูนึกทำไมนานวะโอเคครับวิลเลียนบอกกูส่งให้มึงก็ได้วะอาซากูจะยิงเองก็ยังไงอยู่ส่งแม่งยิงเข้ากันเลยเดี๋ยวนะ เป็นไงอาซาบอกขอเบิ้ลเบิ้ลได้ไหมขอ double ได้ไหมโอ้โหจังหวะนี้ไหลยาวมาลูกนี้โล่งๆอาซาบอกมุมแคบกูก็แทงได้ครับบอกขนาดแคบคนนี้กูก็แทงมาแล้วเขาบอก โอเคนี่ครับฮิกวาอินครับโอ้ได้บอลมาจะฉีกกองหลังออกไปฉีกบักยาวบักยาวตัดบอลยังไงจังหวะนี้ยังเก็บแปลได้ฮิกวาอินนะใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับผมนะฮะจักพอไม่พอพอไม่พอกูยิงไกลอ้าวติดกกดากบักภาคทั้งเนาะโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะนี้โอ้โหทาดิส่งคืนมาให้กองเต้กองเต้มองแล้วมองอีกมองแล้วมองอีกยิงแม่งใส่กกดากภาคทางเนาะ ก็ยังไม่ได้ฮะทุกคน โอเคตอนนี้ก็3-0นะครับโอ้มันช่างดุเดือดซะเหลือเกินโอ้ผมช่างเสียวกกดากมากเลย คืนไปให้ DKR DKR ซัดขึ้นมาโอ้ DKR ไปอยู่เชลซีตอนไหนพี่ มึงไม่ต้องถาม มึงไม่ต้องถาม กูว่าจะไปหัวซาแล้วนะ โอเคทุกคนนะตอนนี้ครึ่งหลังแล้วก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะผมจะวิ่งไปนะฮะเอาเรงที่กกดากมาทีเดียวผมได้วิ่งไปตัดปอดเอาเพื่อคาขวมเอ้ยไม่ได้ฮะจังหวะนี้ได้เสียบไปโอ้โหอย่างนี้แค่กันอาซาจะหลุดอีกแล้วแฮตทริกของเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจจังหวะนี้อีเดซาตัดสินใจยิงไปติดเซฟโอ้โหบักภาคนี้มันสุดยอดจริงๆนะวิลเลียนมาจะตัดบอลได้หรือเปล่าบอลออกข้างไปก่อนได้ทุ่มนะครับโอ้โห โอเคครับสมิธนะฮะสมิธมองเห็นหัวบักวิลเลียนมึงแหล่นไปทำไมนะสมิธบอกจะโยนไปให้วิลเลียนวิลเลียนตวัดกลับโยนคืนจังหวะนี้ยังไม่ได้บักแท็กติกโอ้บักคาขวบักนี่เตะออกกูเตะออกบักเฮ้ย ไม่ได้ฮะทุกคนเราก็เสียบอลไปตามธรรมชาติพูดเลยโอเคโอ้โหจังหวะนี้เราได้โยนเข้าไปให้ลูกพี่ อีกว่าอินจะตอกส้นเข้าบักคากทางย้อนโอ้โหเรื่องนี้เกือบสวยป๊อกบาป๊อกบาว่ายังไงป๊อกบานี่โอ้โหป๊อกบาเป็นน้องใครไม่รู้ บักป๊อกอาสา กูรีบยิงเกินเราทุกคนโอ้ดูฮะจังหวะนี้ปล็อกบายิงไป โอ้ติดคานโอ้โหอาซาบอลมันโอ้บอลมันจะออกมันไม่ทันครับผม อาซาบอกยังนะฮะยังมีลุ้นแฮตทริกอยู่แค่60นาทีครับอาซาต้องแฮตทริกครับเขาบอกอย่างนี้นี่ครับอาซาไม่น่าจะล้ำครับโอ้ยนิดเดียว5 ขวโอ้ผมว่าไม่น่าจะล้ำแล้วเมื่อกี้ โอ้ย โอเค ก็อาซานี่มาวิลเลียนตัดโอ้ฟาวอะไรไอ้น้อง โอ้ยรู้สึกอิ่มนะครับผมนะพูดเยอะลมเข้าท้องนะทุกคน อย่าไปหัวซาคนพูดอย่างผมเลย เฮ้ยมึงดูบอลไปมึงดูบอลไปนี่ไงบักภาคทางเนี้ยอ้าวบักเด็ก โอ้บักฮาขวกูละตกใจหมดเลยโอ้ดีนะมี DKR ยืนอยู่นะฮะมันยิงไม่เข้าครับมันมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่นะหลัง DKR นะฮะมันเลยกล้าไม่กล้าที่จะยิงเข้ากรอบนะฮะเอานะฮะ DKR จะโยนลึกเข้าไปถึงข้างในซวง ป๊อกบาบักเอาบักภาคนี่ยังไม่ได้บอลป๊อกบาจังหวะนี้จะใครไม่บา ฮิกวาอินฮิกวาอินจังหวะนี้มันยังไม่มันฮิกวาอินครับจะได้ลูกที่สองหรือเปล่าฮิกวาอิน โอ้เขาทำได้ครับฮิกวาอินครับนี่ฮะเขาทำได้แล้วครับลูกที่สองของเขานะครับกับเชลซียูไนเต็ดนะครับทุย เชลซีฟุตบอลครับ โอ้ไม่มีดอกเชลซียูไนเต็ดบ้านพ่อมึงเหรอเนี่ย ไม่มีก็ไม่มีว่าบักฮาขั้วโอเคครับบักฮานี่มึงยืนหามแข็งไม่ได้ครับฮิกวาอินครับมีลุ้นแฮตทริกครับกับอาซาเนี่ยอยู่สองคนบักภาคทางย้อนนี่ก็เบียดแล้วเบียดอีกมึงเบียดหาพ่อมึงบ่เบียดครับเบียดเนี่ยแท็กติกมาโอ้ เอาทีกูเตะคืนนะมึงล้มฟาวมีเตะผมไม่ล้มมันทุกคนเตะผมไม่ฟาว มันต้องสอยตูดขึ้นนะอาสาจะลุ้นแฮตทริกจังหวะนี้ครับหลุดไปบักยาวนี่ก็วิ่งเร็วเร็วบักภาคนี่ก็ได้กูยิงแม่งโอ้โหนะติดเซฟอยู่ดีครับโอ้โหนี่ครับผมเรายังได้เตะมุมนี้ก็อินจะเป็นคนเสยมุมมาลูกนี้มาให้ป๊อกบาได้โขกนอนๆชนคันโอ้โหกระโดดออกมาวิลเลียนว่าไงวิลเลียนเตะปั๊บปั๊บป๊อกบาจะเอาคืนยิงไกลแม่มึงเลย เข้าเซฟเข้าสองเมียมึงเอ้ย เนี่ย นี่ฮะสองคนนี้ก็ลุ้นแฮตทริกนะฮะจะเป็นฮิกวาอินหรือว่าอีเดนอาซานะผมลุ้นแฮตทริกทดเวลาแค่3นาทีเท่านั้นสมิธได้บอลจ่ายทะลุช่องไปตรงกลางอาซาทะลุไปให้ฮิกวาอินติดบักยาวหรือเปล่าบักยาวเอาไงป๊อกบาไหลมาป๊อกบาให้วิลเลียนไปครับโอ้โหไม่มีใครลุ้นแฮตทริกแต่วิลเลียนกูยิงเองครับโอ้โหไม่ได้แฮตทริกวงบอกวิลเลียนขอครับผมโอ้โหว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ บักภาคทางเยอะโอเคนี่ครับโอ้โหสุดสวยครับลูกนี้วิลเลียนบอกกูขอจัดการเองบักภาค โอเคฮะยังมีลุ้นแฮตทริกอยู่หรือเปล่าอ้าวไม่มีลุ้นเลยฮะหมดเวลาครับโอ้โห5-0จัดไปดิครับ โอ้โหฮิกัวอินฮิกัวอินนะครับเขาจวดจ้าดฟาดบึ้มสะบึ้มบึ้มสะบึ้มจับจริงๆนะจังหวะนี้ฮิกัวอินครับ man of the match ครับคนนี้ครับสุดยอดจริงๆนะครับโอเค5-0นะคนไม่ต้องตกใจครับผมนะก็เรามันโหดนะฮิกวาอินก็ทำผลงานในแมตช์แรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซีนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาจากไหนละโอเคสำหรับคลิปนี้เราขอจบอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กด ก็แล้วแต่มึงจะกดนั่นแหละแต่ว่า กด subscribe แหละอีบักฮาขวบ๊ายบาย